คุณทราบไหมคะว่าในแต่ละวันคุณรับประทานอาหารวันละกี่แคลอรี่ รวมอาหารทั้งมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น อาจจะมากกว่าที่ร่างกายของคนเราต้องการ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าร่างกายของเราเหมาะกับกี่แคลอรี่ เราสามารถคิดคำนวณได้ตามค่า BMR ใช่ไหมคะว่าร่างกายของเราต้องการเท่าไหร่ แต่สุขภาพของคนเราไม่เหมือนกัน ทั้งโรคประจำตัว การรับสารอาหาร จำกัดปริมาณอาหารที่ควรรับประทานที่ต่างกัน เราจึงขอเสนออุปกรณ์ที่ใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชัน ที่จะช่วยดูแลเรื่องปริมาณสารอาหารที่เหมาะให้กับคุณ
โดยอุปกรณ์จะมีตัวสแกนค่าสารอาหารว่า โปรตีน คาร์โบไฮเดรต มีค่าเกินกว่าความต้องการของร่างกายเราหรือไม่ จะมีแอปพลิเคชันเป็นตัวกลางในการคำนวณ โดยในตัวแอปพลิเคชันจะมีให้กรอกข้อมูล คือ น้ำหนัก ส่วนสูง และอายุ เพื่อคำนวณความเหมาะสมของอาหารในแต่ละมื้อให้กับเรา ตัวอย่างเช่น ในเด็กวัย 12 ปี ควรได้รับพลังงานจากสารอาหารที่พอเหมาะ ควรได้รับโปรตีนร้อยละ 10-15% คาร์โบไฮเดรตร้อยละ 45-65% ไขมัน 25-35% ของพลังงานทั้งหมด แต่เด็กอาจจะทานโปรตีนแค่วันละร้อยละ 9% คาร์โบไฮเดรตร้อยละ 20% แต่ทานไขมันถึงร้อยละ 50% ซึ่งไม่สมดุลกับร่างกายของเรา หน้าที่ของอุปกรณ์คือสแกนอาหารในแต่ละมื้อว่าในจานมีอะไรบ้าง เพื่อส่งผลไปคำนวณในแอปพลิเคชัน และช่วยให้เราควบคุมการทานอาหารให้ได้เหมาะสมกับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ โดยอุปกรณ์และแอปพลิเคชันของเรายังมีอีก 2 ฟังก์ชัน คือ 1. สำหรับท่านใดที่อยากลดน้ำหนัก จะมีให้กรอกข้อมูลคือ น้ำหนัก ส่วนสูง อายุ น้ำหนักในปัจจุบัน และก็เป้าหมาย แอปพลิเคชันจะคำนวณว่าท่านควรจะลดน้ำหนักเท่าใด และควรกินอาหารอย่างไรในแต่ละมื้อ และแต่ละมื้อต้องนำอุปกรณ์ไปสแกนสารอาหารว่าเหมาะสมหรือไม่ ทางแอปพลิเคชันจะบอกด้วยว่าควรขยับร่างกายหรือ burn วันละกี่นาที เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายของท่านค่ะ
2. สำหรับท่านใดที่มีโรคประจำตัว ทางแอปพลิเคชันของเราก็มีรองรับในหลาย ๆ โรค เช่น ท่านเป็นโรคเบาหวาน ให้ท่านกดปุ่มเลือกโรคเบาหวาน แอปพลิเคชันจะขึ้นฐานข้อมูลของโรคของท่าน แล้วมีให้กรอกข้อมูล คือ ค่าน้ำตาลในเลือด ความดันของท่านประจำทุกเดือน และข้อมูลก็จะประมวลผลว่าท่านควรทานอาหารวันละเท่าใด และสามารถกินอาหารที่มีน้ำตาลได้วันละเท่าใดค่ะ แอปพลิเคชันของเรายังมีระบบ 3 ภาษา คือ ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ เพื่อให้ชาวต่างชาติได้นำแอปพลิเคชันของเราไปใช้ในการรักษาสุขภาพอีกด้วยนะคะ